สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับครูก็จะมา แนะนำในการศึกษาเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นกันนะครับ ครับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการในวัยรุ่น ชีวิตมนุษย์เริ่มขึ้นเมื่อเกิดการปฏิสนธิขึ้นในครรภ์เริ่มตั้งแต่ไข่ผสมกับอสุจิจนเป็นทารกคลอดออกมาจากครรภ์ และเจริญเติบโตตามวัยเป็นลำดับ มีการเจริญเติบโตและพัฒนาการอย่างต่อเนื่องทุกระยะของอายุที่เพิ่มขึ้น อัตราการเจริญเติบโตและพัฒนาการของบุคคลมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายประการ การเจริญเติบโตและพัฒนาการในวัยรุ่นแต่ละคนมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ต่อไปนี้ครับ และในปัจจัยแรกนั่นก็คือพันธุกรรม พันธุกรรมหมายถึง ลักษณะของบุคคลที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ โดยการสืบเชื้อสายมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลักษณะที่ได้รับถ่ายทอดมาในแต่ละบุคคลมีความแตกต่างกัน และมีผลต่อการเจริญเติบโต และพัฒนาการ ได้แก่ลักษณะรูปร่างหน้าตา ความสูง ลักษณะเส้นผม สีผิว สติปัญญา และโรคบางโรค เช่น โรคทาลัสซีเมีย โรคฮีโมฟิเลีย คนเผือก โรคตาบอดสี โรคเบาหวาน ความพิการทางสติปัญญาบางชนิด และโรคจิตเภทครับ และคุณครูก็จะ แนะนำให้พวกเรานะครับได้ศึกษาเรื่องของพันธุกรรมจากช่อง YouTube by ครูออส กันครับ เชิญรับชมครับ
ลักษณะทางพันธุกรรมก็คือ ลักษณะหรือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตที่มีการแสดงออกและปรากฏเป็นลักษณะที่แตกต่างกัน เช่น ลักษณะจมูกโด่ง จมูกแบน ผมหยิก ผมตรง ผิวดำ ผิวขาว ตาชั้นเดียว ตาสองชั้น โดยลักษณะดังกล่าวมักมีลักษณะเหมือนกับพ่อแม่หรือญาติ ลักษณะเหล่านี้สามารถถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษสู่รุ่นลูก ลักษณะต่างๆที่ถ่ายทอดไปนั้นบางลักษณะไม่ปรากฏในรุ่นลูก แต่อาจจะปรากฏในรุ่นหลานหรือเหลนก็ได้ครับ แม้แต่ขนในแต่ละแห่งจะมีหรือไม่ จะหยิกหรือตรง ต่างก็ขึ้นกับพันธุกรรม ลักษณะที่ปรากฏของแต่ละคนตั้งแต่หัวจรดเท้านั้น เป็นเพราะพันธุกรรมทั้งสิ้น แต่สิ่งแวดล้อมก็มีผลต่อลักษณะของคนเช่นกัน เช่น สายตาสั้น อาจจะเกิดจากการเพ่งหรือการใช้งานสายตามากเกินไป มีรูปร่างสูง เพราะการออกกำลังกายและได้รับอาหารครบตามหลักโภชนาการเป็นต้น แต่ไม่ว่าเราจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมของเราได้ ลักษณะทางพันธุกรรมของเราก็จะถูกถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเหมือนเดิม โดยลักษณะที่สามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อไปได้ เช่น สีผิว สีตา สีผม ลักษณะของเส้นผม เช่น ผมหยิก ผมเหยียดตรง เชิงผมที่หน้าผาก ลักษณะอื่นๆ เช่น มีลักยิ้ม ไม่มีลักยิ้ม มีติ่งหู ไม่มีติ่งหู ห่อลิ้นได้ ห่อลิ้นไม่ได้ นิ้วโป้งงอน นิ้วโป้งไม่งอน เป็นต้นครับ ในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จะมีหน่วยควบคุมลักษณะสิ่งมีชีวิตให้มีรูปร่างและลักษณะเป็นไปตามพันธุกรรมของพ่อแม่เรียกว่ายีน ยีนคือสิ่งที่ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะต่างๆของพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปยังลูกหลาน โดยที่ยีนจะอยู่บนโครโมโซม ยีนหนึ่งคู่จะควบคุมลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมเพียงลักษณะเดียว ยีนที่ควบคุมลักษณะพันธุกรรมบางอย่างมี2ชนิดคือ ยีนเด่น คือยีนที่สามารถแสดงลักษณะนั้นออกมาได้ แม้มียีนเพียงยีนเดียว เช่น ยีนผมหยิก อยู่คู่กับยีนผมตรง แต่แสดงลักษณะผมหยิกออกมา แสดงว่ายีนผมหยิกเป็นยีนเด่น ยีนด้อย คือยีนที่สามารถแสดงลักษณะให้ปรากฏออกมาได้ ก็ต่อเมื่อบนคู่ของโครโมโซมนั้น ปรากฏแต่ยีนด้อย เช่น การแสดงออกของลักษณะผมตรง จะต้องมียีนผมตรงบนโครโมโซมทั้งคู่ เรามาดูตัวอย่างลักษณะของยีนเด่นยีนด้อยกันนะครับ แล้วน้องๆก็ลองสังเกตดูว่า น้องๆเองได้รับลักษณะของทางพันธุกรรมของพ่อกับแม่มาเป็นยีนในลักษณะใดบ้าง โดยสิ่งมีชีวิตหนึ่งชีวิต จะสามารถได้รับลักษณะของยีนเด่นและยีนด้อยได้ทั้งสองแบบ หรือพูดง่ายๆก็คือ คนหนึ่งคนอาจจะมีทั้งยีนเด่นและยีนด้อยภายในร่างกายนั่นเองครับ
ครับและปัจจัยที่2ครับก็คือสิ่งแวดล้อมครับ เป็นปัจจัยสำคัญและมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่น ซึ่งสิ่งแวดล้อมจะเริ่มมีอิทธิพลต่อตัวเด็กนับตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิในครรภ์มารดาจนกระทั่งคลอดเป็นทารก และมีการเจริญเติบโตตามวัยต่างๆ สิ่งแวดล้อมที่มีบทบาทต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นได้แก่ 1 ครับ ภาวะโภชนาการ วัยรุ่นที่มีภาวะโภชนาการที่ดี มีน้ำหนัก และส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์ เมื่อเทียบน้ำหนักกับส่วนสูงจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่อ้วนเกินไป หรือผอมเกินไป วัยรุ่นควรได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่ในอาหารมื้อหลักทั้ง 3 มื้อ ในปริมาณที่เพียงพอทั้งชนิดและปริมาณ สัดส่วนพลังงานจากสารอาหารควรได้รับคาร์โบไฮเดรตร้อยละ 50-60 ไขมันร้อยละ 30-35 และโปรตีนร้อยละ 10-15 ครับ ข้อที่ 2 การออกกำลังกาย เด็กวัยเรียนและวัยรุ่นเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับวัยได้แก่การเล่นกีฬาและการออกกำลังกายที่แบกน้ำหนักตนเอง เช่น การเดิน วิ่ง เป็นเวลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งละ 30 นาที 3. การเจ็บป่วย เป็นปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยในเด็กวัยเรียนและวัยรุ่น ได้แก่อุบัติเหตุ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจ โรคผิวหนัง ภาวะโภชนาการต่ำหรือเกิน ฟันผุ ปัญหาสายตา และการได้ยิน การใช้สารเสพติด และปัญหาสุขภาพจิต ซึ่งจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการ ดังนั้นนักเรียนจึงควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยปฏิบัติตนตามแนวทางของสุขบัญญัติแห่งชาติครับ 4. ฐานะทางเศรษฐกิจ เด็กวัยเรียนและวัยรุ่นที่มีปัญหาการเจริญเติบโตและพัฒนาการส่วนใหญ่มาจากปัญหาทางเศรษฐกิจ ทั้งนี้เนื่องจากครอบครัวอาจไม่มีเวลาหรือมีเงินไม่เพียงพอในการเลี้ยงดูเด็กให้เจริญเติบโตและมีพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพ 5. สภาพแวดล้อมทางสังคม เป็นปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นในทุกด้าน โดยสภาพแวดล้อมทางสังคมนั้นรวมไปถึงวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ศาสนา ความเชื่อ ค่านิยม ตลอดจนวิถีชีวิตที่วัยรุ่นต้องเผชิญอยู่ด้วย หากอยู่ในสภาพสังคมที่ไม่เหมาะสม เช่น อยู่ในครอบครัวที่แตกแยก อยู่ในสังคมแออัด ก็อาจทำให้การเจริญเติบโตและพัฒนาการทางด้านต่างๆ ไม่สามารถดำเนินไปตามขั้นตอนได้อย่างสมบูรณ์ 6. บริการทางด้านสุขภาพ เป็นปัจจัยที่ส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูสุขภาพ หากมีบริการสุขภาพในระดับปฐมภูมิที่วัยรุ่น หรือคนในชุมชนสามารถเข้าถึงได้ และมีบริการที่มีประสิทธิภาพ จะส่งผลให้วัยรุ่นมีการเจริญเติบโตสมวัยครับ และในปัจจัยข้อที่ 3 เป็นปัจจัยที่สำคัญประการหนึ่ง ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการ ทั้งนี้เนื่องจากเด็กจะซึมซับสิ่งต่างๆ ที่ได้จากการอบรมเลี้ยงดูของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ถ้าการดูแลอย่างถูกต้องและเหมาะสม จะส่งผลให้เด็กมีบุคลิกภาพที่ดี มีการปรับตัวและแก้ไขปัญหาได้ดี ตลอดจนมีพัฒนาการที่ดีและสมวัย สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ครับ คุณครูก็ได้นำเสนอในเรื่องของปัจจัยที่ส่งผลต่อพัฒนาการและการเจริญเติบโตของวัยรุ่นมาพอสมควรแล้วครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับ คลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อนักเรียนไม่มากก็น้อยครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ